สวัสดีครับ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ร้านมรดกพระเครื่องทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับร้านมรดกพระเครื่องนะครับ มีพระสมเด็จวัดกัลยาณิมิตรมาฝากนะครับ มาแบ่งปันนะครับ สนใจติดต่อเบอร์โทรนะครับ ศูนย์ เก้า หก เก้า ศูนย์ สอง หก แปด สอง เก้า ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ เก้า หก เจ็ด สอง สี่ ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม มีบริการเก็บเงินปลายทางส่งฟรีไม่มีบวกเพิ่มนะครับ อ่านะครับ ประวัติพระสมเด็จวัดกัลยาณิมิตรนะครับ สร้างในสมัยพระ สร้างในสมัยรัชกาลที่สามนะครับ พศสองพันสามร้อยหกสิบแปดนะครับ สมเด็จโตเป็นคนสร้างให้นะครับ อ่า เดี๋ยวเรามาเริ่มรายการแรกนะครับ อ่านี่ เป็นองค์ที่หนึ่งนะครับ องค์นี้นะครับ นี่นะครับ องค์ที่หนึ่งนะครับ อ่า นี่ครับ องค์ที่หนึ่งนะครับ อ่า เดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวนะครับ นี่ครับ องค์ที่หนึ่งนะครับ นี่ครับ สวยๆเลยครับ เห็นไหม มวลสารครับ เห็นไหมครับ นี่ เก่าๆเลยนะครับ นี่เห็นไหม นี่ครับ องค์นี้ครับ หมายเลขหนึ่งนะครับ หนึ่งปิดประตูให้พ่อหน่อยลูกครับ
โอเค
นี่ครับ องค์นี้นะครับ องค์หมายเลขหนึ่งนะครับพี่ เก่าๆเลยนะ เห็นไหมครับ นี่ครับ หมายเลขหนึ่งนะครับ องค์นี้นะครับ นี่ครับ เขาเรียกว่าพิมพ์เสียนโตนะครับ เอฟ ซี นี่เขาเรียกพิมพ์เสียนโตนะครับ พิมพ์เสียนโตนะครับ นี่นะ เก่าๆเลยนะ ลงรักปิดทองเก่านะครับ ลงรักสมัยสมเด็จโตเลยนะครับ เนี่ย ลงรักแล้วก็ลงกุนะครับ ต่อมาหมายเลขสองนะครับ นี่หมายเลขสองนะครับ นี่ครับ รักทองเก่าสมัยสมเด็จโตเลยนะพี่ นี่ครับรักทองเก่านะครับพี่เห็นไหม พระกุนะครับปีสองพันสี่ สองพันสามร้อยหกสิบแปดนะครับ นะครับ เป็นพระสมเด็จกุวัดกัลยาณิมิตรนะครับพี่ นี่ครับเก่ามากเลยพี่ นี่ครับเก่ามากเลยนะครับ นี่ครับเบอร์สองนะครับต่อมาเบอร์สามนะครับ นี่ครับเบอร์สามนะครับองค์นี้นะครับ อ่านี่เบอร์สามนะครับนี่ นี่ครับลงรักปิดทองสมัยก่อนเลยนะครับ คือเขาปิดทองลงรักเสร็จแล้วเขาก็นำบรรจุกุนะครับ นี่ครับอันนี้เป็น เป็นคราบกุนะครับวัดกัลยาเนี่ยจะมีคราบกุใสๆแบบนี้นะครับพี่นะ เนี่ยครับเหมือนเขา เป็นตัวผสานนะครับเป็นน้ำผสานทำพระวัดกัลยาเนี่ยนะครับส่วนมากพระจะติดกันนะครับพี่นะแล้วก็นำมานึ่งนะครับพี่ นำมานึ่งแล้วออกนะครับพี่ นะครับ เนี่ยเก่าเก่ามากเลยครับ นะครับมีคุณค่าทางจิตใจนะครับพระสมเด็จวัดกัลยาเนี่ยนะครับ มีการสร้างจริงๆนะครับประวัติชัดเจนนะครับ ต่อมาหมายเลขสี่นะครับ เนี่ยครับขายคุณค่าทางจิตใจนะครับดูครับ มวลสารชัดเจนเนื้อเก่าแห้งสวยมากเลยครับพี่ เนื้อเก่าแห้งๆสวยๆเก่าแบบถึงยุคเลยครับเลยยุคไปอีกครับพี่นะ เนี่ยเก่ามากครับเนื้อนี่โอ้โหแบบ สวยมากเลยครับนะแล้วก็มีประสบการณ์มากมายนะครับสำหรับพระสมเด็จวัดกัลยาณิมิตรนะครับ นะครับตัวผมเองก็ได้รับประสบการณ์มานะครับ ในสมัยที่ทำงานอยู่กรุงเทพนะครับ เนี่ยนะครับฝันด้วยนะผมฝันถึงท่านองค์สมเด็จโตเลยนะครับ นี่ครับ นี่ครับเบอร์สี่นะครับ ต่อมาเบอร์ห้านะครับเบอร์ห้า นี่ครับเบอร์ห้านะครับ นี่ครับเบอร์ห้าองค์นี้นะครับ เก่าๆสวยๆเลยครับพี่ๆนะคาบกุคาบไข่นี่ขึ้นเลยครับพี่ นี่คาบกุคาบไข่ขึ้นเลยนะครับเบอร์ห้านะครับ องค์นี้เป็นองค์หมายเลขห้านะครับ เนี่ยครับสวยๆเก่าๆเลยครับ นี่ครับเบอร์ห้านะครับองค์นี้เบอร์ห้านะครับ อ่าต่อมาหมายเลขหกนะครับ นี่ครับหมายเลขหกนะครับ นี่ครับโอ้โหมวลสารเห็นไหมครับเนี่ย นี่ครับหมายเลขหกนะครับองค์นี้นะครับ นี่ครับ นี่นะครับหมายเลขหกนะครับองค์นี้นะครับ ต่อมาหมายเลขเจ็ดนะครับ นี่นะครับหมายเลขเจ็ดนะครับเป็นพิมพ์เสียนโตนะครับ นี่ครับรักทองเก่านะครับ พระสร้างขึ้นเมื่อปี สองพันสามร้อยหกสิบแปด นะครับ สมัยพระรัชกาลที่สามนะครับสมัยรัชกาลที่สามนะครับ ชื่อวัดเนี่ยนะครับรัชกาลที่สามเป็นคนตั้งให้นะครับ นะครับชื่อวัดเนี่ยนะครับเป็นรัชกาลที่สามเป็นคนตั้งให้นะครับ เนื่อง เนื่องจากเนี่ย เขาเรียกว่าเป็น ที่ดินตรงนั้นนะครับแต่ก่อนเนี่ยนะครับเป็น ที่พักของพระสงฆ์จีนนะครับ เป็นที่พักของพระสงฆ์จีนนะครับ อ่านะครับ เดิมทีเนี่ยนะครับก็เป็นที่ดินของนามสกุลกัลยาณิมิตรนะครับ มอบนะครับมอบ ให้สร้างวัดนะครับนะรัชกาลที่สามเนี่ยเป็นคนตั้งชื่อให้นะครับเรียกว่าวัดกัลยาณิมิตรนะครับ อ่านะครับ ปี สองพันสามร้อยหกสิบแปด นะครับคุณค่าทางจิตใจเนี่ยสุดยอดนะครับพี่นะเป็นพระพิธีดีนะครับ สมเด็จโตสร้างลงกุไว้นะครับ นี่นะครับต่อมาเบอร์แปดนะครับ แล้วพระกุวัดกัลยาก็ไม่เหมือนของใครเลยนะครับ เนี่ยนะครับ พระมาแตกกุปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ นะครับนะ ผมบอกได้เลยว่าถ้าเกิดแตกกุก่อน บางขุนพรหมหรือแตกกุหลังจากบางขุนพรหมสัก สองสาม ปีเนี่ยพระเล่นกันหลักล้านแน่นอนครับ นะครับพอดีว่าตอนนั้นอ่ะมาแตกกุเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ เนี่ยนะครับ เซียนพระเนี่ยนะครับส่วนมากนะเซียนพระที่ซื้อขายกันองค์หลักสิบหลักร้อยล้านเนี่ยนะครับเขาจะไม่ยอมรับสำหรับพระ วัดกัลยานะครับนะแต่ประชาชนนะครับที่รู้เห็นตาสว่างเนี่ยนะครับ เขาเนี่ยโอ้โหบอกได้เลยว่าเนื้อนี่ เก่ากว่าที่วัดระฆังกันอีกนะครับนะเก่ากว่าวัดระฆังอีกนะครับเนื้อเนี่ยนะครับ อ่านะครับ นี่เบอร์แปดนะครับ ประชาชนเก็บกันเต็มเลยนะครับตอนนั้นนะครับ บูชาองค์ละเจ็ดแปดพันนะครับพี่ตอนออกจากวัดนะครับผมยังทันเลยนะ นะครับ แล้วก็มีคนงานนะครับที่บ้านผมนะจังหวัดพิจิตรนะครับมีคนงาน นะครับ เขาอยู่ฝั่งคนละแม่น้ำกันนี่แหละครับพี่นะอยู่ฝั่งโน้นบ้านผมอยู่ฝั่งนี้นะครับคนละแม่น้ำแม่น้ำเดียวกันนะอยู่คนละฝั่งนะครับ ทีเนี้ยนะครับ เขาอะทำงานอยู่ที่นั่นนะครับแล้วเขาอะก็ได้ขโมยพระสมเด็จวัดกัลยาออกมานะครับ นะสมขโมยสมเด็จวัดกัลยาออกมานะครับ ในสมัยนั้นเลยนะตอนเย็นเลยนะแต่กุเนี่ยเกือบเย็นแล้วนะครับพี่นะเขาเล่าให้ฟังนะ แมคโครนะจะเลิกงานแล้วแมคโครเนี่ยหมุนไปโดนเจดีนะครับนะตอนนั้นอะเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ เนี่ยนะครับทางวัดได้บูรณะวัดนะครับบูรณะวัดนะครับ ไม่แน่ใจว่าบูรณะโบสถ์หรืออะไรเนี่ยนะครับนะแล้วตูดแมคโครเนี่ยไปโดนนะครับไปโดนเจดีนะครับตอนหมุนเนี่ยนะครับช่างเขาเล่าให้ฟังนะ พอไปโดนเจดีเนี่ยก็เห็นพระเนี่ยไหลมาเต็มเลยนะครับนะพระสมเด็จเนี่ยไหลออกมาเต็มเลยนะครับ ทีนี้นะครับตอนนั้นน่ะก็มาเย็นแล้วก็คือว่ายังไม่ค่อยมีใครรู้ว่า แมคโครเนี่ยโดนเจดีนะ แต่ช่างคนนี้นะครับเขาก็ รู้ว่าเป็นพระสมเด็จโตนะครับนะคือ ใครก็อยากได้นะครับเพราะว่าพระสมเด็จโตเนี่ยนะครับก็ต้องบอกว่าถ้าขายเซียนได้เนี่ยองค์หลักสิบล้านร้อยล้านนะครับพี่ แต่คนนี้เขาก็ทำงานก่อสร้างอยู่ด้วยเนาะเขาก็ขโมยมาเลยพี่นะครับถังปี๊บอะถังสีอะพี่สีใหญ่อะถังสีใหญ่อะนะครับถังสีใหญ่อะเขาเอามาเต็มถังเลยพี่นะแล้วก็ นั่งรถไฟกลับบ้านเลยนะพี่นะนั่งรถไฟกลับบ้านเลย นะครับ พอข่าวเริ่มออกนะครับว่าพระสมเด็จวัดกัลยากุแตกเนี่ยทางวัดเนี่ยนะครับเขาก็ นำมาบูชาเลยนะมาแจกจ่ายให้บูชาเลยนะลงหนังสือพิมพ์ทุกฉบับเลยนะครับตอนนั้นนะครับ ลองไปดูได้เลยนะหรือว่ากด YouTube ดูประวัติของสมเด็จพระวัดกัลยาได้เลยนะพี่นะเป็นประวัติที่ชัดเจนที่สุดแล้วนะครับนะ ชัดเจนกว่าวัดระฆังอีกนะครับพี่นะเอาตรงๆนะ แต่สำหรับผมนะวัดกัลยาเนี่ยชัดเจนกว่าวัดระฆังนะครับ และในส่วนตัวผมที่ดูพระสมเด็จมาเยอะเนี่ยผมดูว่าวัดกัลยาเนี่ยเก่ากว่าวัดระฆังเก่ากว่าวัดบางขุนพรหมเยอะเลยนะครับพี่ นะครับเก่ากว่าเยอะเลยนะ นะครับเนี่ย ต่อมาเบอร์สิบนะครับองค์นี้นะครับ นี่ครับเบอร์สิบนะครับ นี่ดูเนื้อก็รู้แล้วครับวัดกัลยาเนี่ยเก่าระฆังเยอะครับพี่ นะครับแล้วมวลสารเนี่ยเก่านะครับ เนี่ย สร้างปี สองพันสามร้อยหกสิบแปด นะครับพี่ นะครับ สร้างปี สองพันสามร้อยหกสิบแปด นะครับ อ่านะครับ นี่นะครับ ต่อมาเบอร์สิบเอ็ดนะครับเบอร์สิบเอ็ดองค์นี้นะครับเบอร์สิบเอ็ด นี่นะครับเบอร์สิบเอ็ดนะครับองค์นี้นะครับ พระเก่ากว่าวัดระฆังอีกนะครับ สร้างในสมัยรัชกาลที่สามมีประวัติชัดเจนครับพี่นะครับผมอยากให้พี่ๆ เอฟ ซี ได้บูชาพระสมเด็จวัดกัลยากันมากๆเลยนะครับ เนี่ย นะครับเพราะว่าผมมั่นใจนะครับว่า ทันสมเด็จโตแน่นอนนะครับ นะครับแล้วก็ตัวผมเนี่ยมีประสบการณ์แล้วผมก็คล้องนะครับ นะครับตอนนั้นนะคล้องแล้วก็ ฝันถึง องค์สมเด็จโตเลยนะครับพี่ ต่อมาเบอร์สิบสองนะครับองค์นี้ นะครับเก่าสวยมากเลยครับเป็นพิมพ์เสียนโตนะครับเบอร์สิบสองนะครับ นะครับเอาง่ายๆว่า เราศรัทธาใน องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยนะครับเราก็ สุดยอดแล้วนะครับพี่นะสุดยอดแล้วที่เราเกิดมาเป็นชาวพุทธเนี่ยนะพี่นะสุดยอดแล้วพี่นะครับ ขอแค่เราระลึกนึกถึงองค์สมเด็จโตเนี่ยนะครับไม่ว่าเราจะคล้องพระรุ่นใหม่หรือพระรุ่นเก่าเนี่ยนะครับ หลวงพ่อคุ้มครองทุกองค์นะหลวงพ่อคุ้มครองทุกท่านเลยนะครับหมั่นสวดคาถาชินบัญชรนะครับพี่นะ นะครับหลวงพ่อท่านนะครับ คุ้มครองทุกท่านนะครับที่สวดคาถาชินบัญชรนะครับพี่นะยิ่งสวดยิ่งดีนะครับ นี่ครับเบอร์สิบสองนะครับ ต่อมาเบอร์สิบสามนะครับพี่นี่ นะครับเบอร์สิบสามองค์นี้นะครับ เนี่ยเก่าสวยเลยครับพี่นะรักทองเก่าเลยนะครับ นะครับเบอร์สิบสามนะครับ นะครับเบอร์สิบสามเนี่ยสวยดีนะครับพี่นะรักทองเก่าๆเต็มเลย อ่านี่ครับ ต่อมาเบอร์สิบสี่นะครับ นี่ครับเบอร์สิบสี่องค์นี้นะครับ นี่ครับเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับ สวยเก่าครับไม่มีบินเลยนะผม โอ้โหแบบ เก็บพระมาสวยๆมาให้พี่ๆ เอฟ ซี เลยนะครับเนี่ยนะครับ สวยเดิมๆทุกองค์เลยครับ นี่ครับ ต่อมาองค์สิบห้านะครับ นี่ครับองค์ที่สิบห้านะครับ นี่ครับองค์ที่สิบห้านะครับ นี่ครับ ต่อมาองค์ที่สิบหกนะครับองค์ที่สิบหกนะครับนี่องค์ที่สิบหกองค์นี้นะครับ นี่ครับ คุณค่าทางจิตใจดีเยี่ยมเลยนะผมบอกได้เลยว่า คล้องได้อย่างสนิทใจเลยนะครับพี่นะผมการันตีให้นะครับ นะครับ แท้แน่นอนนะครับพี่นะแท้จริงๆนะครับพี่ นะครับผมการันตีให้เลยพี่นะสมเด็จวัดกัลยาเนี่ยนะครับ เป็นองค์พระที่น่าใช้น่าแขวนบูชามากเลยพี่นะ นะครับ นี่ นะครับเบอร์สิบหกนะครับต่อมาเบอร์สิบเจ็ดนะครับ นี่องค์นี้มวลสารเยอะเลยครับพี่นะ พิมพ์ใหญ่ด้วยครับนะองค์นี้นะเบอร์สิบเจ็ดนี่นะครับโอ้มวลสารสวยเลยครับ วัดกัลยามีหลายพิมพ์นะครับ นะมีหลายพิมพ์นะอันนี้ผมคัดเฉพาะพิมพ์ใหญ่มาให้นะครับ องค์นี้เนื้อจัดนะครับพี่นะเนื้อจัดดีครับองค์นี้ โอ้เนื้อจัดจ้านเลยครับ ต่อมาเบอร์สิบแปดนะครับ นี่ นี่เบอร์สิบแปดนะครับ นี่ครับเบอร์สิบแปดนะครับ ต่อมาเบอร์สิบเก้านะครับเบอร์สิบเก้านะครับนี่นะ นี่ครับเบอร์สิบเก้านะครับตรงนี้นะครับ คุณค่าทางจิตใจดีมากนะครับสำหรับนี้นะครับขายคุณค่าทาง ทางใจนะครับเนี่ย นะครับเอาเป็นว่าท่านใดที่เชื่อในคำพูดผมนะ นะครับท่านได้ของดีแน่นอนนะครับ นะครับ อ่ะเนี่ยครับเบอร์สิบเก้านะครับ ต่อมาเบอร์ยี่สิบนะครับพี่นะเบอร์ยี่สิบนะครับ นี่ครับเบอร์หมายเลขยี่สิบนะครับ สวยมากครับพี่นะสวยมากเลย พิมพ์ใหญ่เสียนโตนะเขาเรียกเสียนโตพิมพ์เนี้ยนะ นี่ครับ นี่ครับอ่ะ นะครับมีมาแบ่งปันยี่สิบองค์นะครับท่านใดทัน ก็ทันครับท่านใดทันไม่ไม่ทันก็หมดแล้วนะครับ รีบติดต่อเข้ามานะครับของมีจำนวนจำกัดนะพี่นะพระมีจำนวนยี่สิบองค์นะครับ บูชาองค์ละห้าร้อยบาทนะครับส่งฟรีนะครับเหมาได้แยกองค์ได้นะครับติดต่อเบอร์โทรศูนย์ เก้า หก เก้า ศูนย์ สอง หก แปด สอง เก้า ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ เก้า หก เจ็ด สอง สี่ ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม นะครับ มีเก็บเงินปลายทางส่งฟรีด้วยนะครับ วันนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีครับ